สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนหรือชาวราศีมิถุนโดดเด่นมากเลยค่ะ สบายใจนะคะ ดาวการงาน ดาวพฤหัสบดีย้ายมาจากเรือนลาภะได้ตำแหน่งราชาโชค ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะก็มีคนนับหน้าถือตา มีชื่อมีเสียงโด่งดังเลยค่ะมิถุน เดือนนี้นะคะ เดือนเมษาดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนวินาศณตอนนี้ไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วนะคะ ดาวมฤตยูที่ต้องระวังก็คือดาวพุธกับดาวราหูคู่หนี้สิน อย่าให้ใครยืมเงิน คนก็จะแทงข้างหลังด้วย ระวังทะเลาะเรื่องผลประโยชน์ให้ระวังคำพูด